สิริมึงพูดก่อนดิ
พระครูพิพัฒน์อ่านได้เลยค่ะ หนูเสียงแหบ
ญาติโยม บางคนในโลกนี้ก็ต้นดีปลายร้าย ที่เรียกว่าสว่างมามืดไป บางคนก็ต้นร้ายปลายดีคือมืดมาแล้วก็สว่างไป บางคนก็ต้นดีกลางแปรปรวนปลายก็ดีก็มีเรียกว่าดีดีลายร้าย บางคนก็ต้นดีแล้วก็ปลายดีเรียกว่าสว่างมาสว่างไป หรือบางคนก็ ร้ายมาหรือต้นไม่ดีปลายก็ไม่ดีเรียกว่ามืดมาแล้วก็มืดไป บุคคลเช่นไรที่เรียกว่าต้นดีปลายร้าย คือพระเทวทัตเกิดในตระกูลดี แต่เกิดความอิจฉาริษยาในพระพุทธเจ้าอยากจะได้ดูแลคณะสงฆ์แทนเอง อยากความเป็นใหญ่อยากมีความเป็นใหญ่เป็นพุทธเจ้าซะเอง จึงต้องตกนรกอยู่กระทั่งปัจจุบันนี้ บางคนก็ต้นร้ายปลายดีเช่นจุลปันถก มีความยากจนไม่มีแม้กระทั่งผ้านุ่ง แต่ตอนสุดท้ายมีความศรัทธา ในพระพุทธเจ้าเอาผ้าที่เขาถวายนั้นบูชาพระรัตนตรัย ก็เกิดความร่ำรวย ตายไปก็ได้ไปสวรรค์ บางคนก็ต้นดี กลางร้ายปลายดีก็มีเรียกว่าเดียวดีเดียวร้ายอย่างเช่นว่านางปตาจารา ท่านเกิดมาในตระกูลดีที่มีความร่ำรวยเป็นลูกเศรษฐี แต่ไปได้ไปคบกับคนใช้ในบ้านแต่งงานกันมีลูก จนกระทั่งชีวิตมีความแปรปรวนทุกข์ยากลำบากจนกระทั่งเป็นบ้า อยู่ต่อมาได้ไปหาพระพุทธเจ้าเราก็ได้บวชจนเป็นพระอรหันต์นี่เรียกว่าชีวิตที่มีความแปรปรวน ต้นดีปลายก็ ดีเหมือนกัน บางคนก็ต้นดี ปลายดีก็มี เช่นเขาเรียกที่เรียกว่าสว่างมาสว่างไปเหมือนกันนางพิมพา พระนางพิมพาเกิดในตระกูลกษัตริย์ เป็น ฉายาของ พระเจ้าชายสิทธัตถะ อยู่ต่อมาก็ได้ออกบวชจนได้เป็นพระอรหันต์ และก็ได้อภิญญาเป็นผู้ที่ระลึกชาติได้มากมาย นี่เรียกว่าเกิดในตระกูลดี ปลายก็ไปด้วยดีเรียกว่าเป็นพระอรหันต์ไป หรือบางคน เป็นคนที่ มืดมามืดไป หรือเรียกว่า ต้นร้ายปลายก็ร้าย อย่างเช่นว่าโจร มีโจรคนหนึ่ง เขาภรรยาลูกเศรษฐี